อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ พามาที่ Audrey Café and Bistro สาขาทองหล่อ สิบเอ็ด เป็นร้านอาหารไทยและฝรั่ง ตกแต่งพิถีพิถันตามสไตล์ยุโรปวินเทจ ใจรักของเจ้าของและผู้ก่อตั้งคุณแบม จณิสตาลิ่วเฉลิมวงศ์เริ่มกันด้วยเมนูซูเฟล่เนื้อปูฟูเบาๆ เสิร์ฟกับซอส lobster บรันดี ขาหมูเยอรมันหั่นเต๋าสูตรต้นตำรับ ตามด้วย baby พิซซ่าต้มยำกุ้ง และเมนูต้องกิน สปาเกตตี้เบคอนกรอบผัดกระเทียมพริกแห้ง และต้องชิมเครปเค้กชาไทย เครปเค้กภูเขาไฟไมโล ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เรามาร้านอาหารสวยๆ ชื่อว่า Audrey Café and Bistro สาขาทองหล่อ ซึ่งตอนนี้นะคะหรีดกับคุณแบมยืนกันอยู่ที่นี่ คุณจนิตาลิ่วเฉลิมวงศ์ Chief Executive Officer น้องแบมค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Audrey Café and Bistro ของเราธีมของร้านเราเป็นยังไงจ๊ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนชอบสไตล์แบบฝรั่งเศส แบบมีความเป็นวินเทจอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอาขาวๆ
อืม
แล้วมีความเป็นฝรั่งเศสวินเทจเนี่ยมาใส่ไว้ในร้านนี้ค่ะ
เราเข้าสู่เมนูกันเลยค่ะ
ซูเฟล่เนื้อปูเสิร์ฟกับซอส lobster บรันดี เป็นไข่ขาวเอามาตีแล้วก็ไปอบแล้วข้างในก็จะมีเนื้อปู แล้วก็มีซอสอ่า lobster บรันดี
ค่ะ
อันนี้เป็น signature ของเรา
ค่ะไข่ขาวตีให้ได้ขนาดนี้ ไม่ต้องไปตีเองนะมาทานที่นี่เมนูแรกเรียกน้ำย่อยไปเมนูที่สองเลยจ้ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เรียกน้ำย่อยก็เต็มท้องแล้ว
อ่า
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นขาหมูเยอรมันหั่นเต๋าสูตรต้นตำรับออเดร ขาหมูทั้งขาเลยนะคะเราเอาไปตุ๋นจนเปื่อยแบบนานมากหลายชั่วโมง
อืม อืม
แล้วก็มีเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยมาคลุกเคล้า เสร็จปั๊บก็เอาไปผ่านกระบวนการที่เราไปอัดให้มันเป็นก้อน ก็จะมีแบบเป็นส่วนของเจลลี่ของหมูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เจลลี่มีประโยชน์ด้วยนะ
ค่ะ ใช่
คอลลาเจนเลยนะจ๊ะ
คอลลาเจนคอลลาเจน แล้วก็ทานกับนี่น้ำจิ้มสองอย่างมีทั้งน้ำจิ้มเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยๆค่ะเบบี้พิซซ่าต้มยำกุ้ง
อืม เป็น ค่ะ ไปอีกหนึ่งเมนูอันนี้
ไซส์จิ๋วๆ จะได้แบบว่าไม่ใช่อิ่มไปเลย
ค่ะ
ชิ้นเดียวเริ่ม
อืมอืม
อันนี้ก็ทานหลายๆอย่างได้ด้วย
และที่สำคัญแป้งบางมาก
ซอสต้มยำ แป้งบางกรอบ
อีกหนึ่งจานอันนี้หรีดขอบอกเลย ไม่สั่งไม่ได้
สปาเกตตี้เบคอนกรอบผัดกระเทียมพริกแห้ง ก็จะมีกลิ่นหอมเบคอนที่เอาไปผัดนะคะ แล้วก็มีตัวเบคอนกรอบๆเอาไปคลุกเคล้ากันผัด แล้วก็ใส่เห็ดตัวไวน์ขาวเนี่ยเราก็เป็นสูตรพิเศษของเรา
ค่ะ ค่ะ
ที่เอามาผัดแล้วก็จะรสชาติไม่เหมือนสปาเกตตี้ทั่วๆไป
อืม ค่ะ และนี่แหละค่ะหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นและเป็นพิเศษจริง ๆ นะคะ เริ่มกันตั้งแต่เมนูซูเฟล่เนื้อปูเสิร์ฟกับซอส lobster บรันดี ขาหมูเยอรมันหั่นเต๋า สูตรต้นตำรับออเดร baby พิซซ่าต้มยำกุ้ง สปาเกตตี้เบคอนกรอบผัดกระเทียมพริกแห้งหรีดขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศจ้ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Audrey Café and Bistro สาขาทองหล่อ สิบเอ็ด ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ สิบเอ็ด เข้ามาเกือบสุดซอย ร้านอยู่ทางซ้ายมือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางออเดรคาเฟ่ทุกสาขา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะแบม
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับประทานอาหารที่ร้าน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
รับฟรี Cake of the Day หนึ่ง ชิ้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ช่อง สาม กด สามสิบสาม ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ